โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มา อัดคลิปตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง วันนี้ผมจะมาเป็นแพทย์สนามแบบไม่ถือปืนแบบจริงๆจังเลยครับ จะไม่ถือปืนเลยแต่ว่าโอเคจำชื่อได้ละ เราจะเป็นหมอของเยอรมันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับแบบนี้แบบเดิมอีกแล้วนะฮะ ซึ่ง โอ้เพื่อนบาดเจ็บโอ้กูตายไปแล้ว โอ้อ๋อยังไม่ได้แนะนำตัวอะไรมากเลยอ๋อผมผู้ที่ชนะนะครับ ผมเคยทำไปแล้วใน part แรกนะครับ ซึ่งเหมือนโอ้ตรงข้ามอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ว่าเราไม่เอาดีกว่า เอ๊ะฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเรา น่าจะฝ่ายเรานะครับ เห็นหมวกหัวแหลมๆ โอเค ซึ่งผมเคยทำไปแล้ว part หนึ่งน่าจะเป็นเล่นอังกฤษหรือว่า ผมจำไม่ได้ แต่ว่าหมวกผมจำหมวกได้ น่าจะเป็นอังกฤษหรือว่ารัสเซียเนี่ย แต่คาดว่าน่าจะเป็นรัสเซียนะครับ โอ้ โอ้เขายิงกันเดือดนะครับตรงนี้แต่ว่าผม รอ support ที่ด้านหลังดีกว่าโอเคมีคนเจ็บอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวจะไปรักษาเขากันนะ โอเคเราจะไม่จับปืนเลยนะฮะ แป๊บนึงนะครับรอเขามา เราต้องวิ่งไปหาเขา ให้พวก บาดเจ็บตรงไหนขอดูหน่อยสิอย่าเพิ่งไปพวกอย่าเพิ่งไปขอรักษาหน่อย โอเค โอเคละเดี๋ยวผมขอเก็บอาวุธเข้ากระเป๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดู แบบเดี๋ยวผมหยิบลั่นนะเดี๋ยวผมหยิบลั่น โอเค <coughs> ขอไปด้วยนะครับเจ็บคอนิดหน่อยโอเค ไอ้นั่งยังโอ้นั่งอยู่โอเค เดี๋ยวเก็บปืนเข้ากระเป๋าก่อน ข้างไอเทม เอโอ เค เรียบร้อยแล้วครับเราเหลือแค่ ยารักษาฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้บุกนะแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่บุกเลยไม่ใช่ฝ่ายเราเขาไม่บุกเลยโอเคอุ้ยบาดเจ็บ2คนเลยหมอกำลังลงเขตไปครับตอนนี้ เราต้องไปที่เขตนั้นโดยด่วน โดนจีนะครับโอ้โหจีหนึ่งครับตอนนี้ หมายถึง E3 E3 ของฟัดอู้ my god เมื่อกี้ที่เพื่อนหัวหมวกหลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับเดี๋ยว โอ้เจอแล้วเจอแล้วเขาอยู่ตรงนู้นแต่เราไม่พกอาวุธครับ เราเป็นหมอเราไม่พกอาวุธวิ่งก่อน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  ชิโอ้ชิ เจ็บแฮะโอเคละ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนเพื่อนนายเป็น reconder ใช่ไหม sniper เอ้ยเพื่อนรักษาก่อนได้ไหม รักษาก่อนได้ไหมโอเค ถ้าเกิดว่า sniper หรือว่า reconder ครับยิงผมโอ้ว้าว ถ้ายิงผมมาอีกนัดหนึ่ง ผมกลับบ้านเกิดแน่ โอเค เอาละ โอ้ ฝั่งนู้นมีศัตรูโอ้ ไม่ใช่ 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 โอเค ไม่ใช่ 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 โอเคละโอ้เพื่อนเจ็บ โอเค โอเค เดี๋ยวทำหน้าที่ก่อน คืออาจจะมี EP 2 3 4อีกนะครับเนี่ยเพราะว่าผมชอบเล่น เป็นหมอ รักษาโอเค ไปนะพวก เดี๋ยวใครเจ็บนะเดี๋ยวเราจะลอง เราจะรอเวลาลงเขตนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมานั่งชิวๆรอ โอเคครับ เหมือนเมื่อกี้นี่เหมือนผมจะเห็นคนเจ็บอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่า เรามา อยู่ตรงนี้ไว้ฮะ แต่ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยนั่งอู้อย่างไกลปะโถไกลมาก โอเคสองคน โอ้ไม่คุ้ม ตายไปคนหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวก็ โอ้ปืนกลเขายิงมาฝั่งนู้นอ่ะ โอ้โห โอเคละเดี๋ยวจะ โอ้ my god โอ้โอ้อ้าวตายเลย สวยละทางนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะ โอ้โห ตรงนู้นก็มีอีก ดีมากโอ้ โอ้ยิงโอ้ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่างแรงนะครับตอนนี้ ผมต้องไปแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมว่า เขาโอ้โหปืนกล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  หมวกแหลมด้วย โอ้โห เฮ้ยเจอละเจอละเจอละ เจ็บสองเจ็บสองบาดเจ็บสอง อ๋อที่เห็นแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ ตายแล้วปะโถเอ้ย โอเค เกิดใหม่นะครับ เราต้องโดนคุ้มกันโดยด่วนครับตอนนี้ เพราะว่าเราเป็นหมอ เอ้ย อะไรอะ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วน่ะ มานี่แล้วมานี่แล้วหมออยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวเพื่อนหมออยู่นี่ กลับมาก่อน แกนาเดียแกนาเดียแกนาเดียแน่นอนครับเปิดปาระเบิด กลับมาก่อนพวก เฮ้ พวกกลับมาก่อนเร็ว medic อยู่นี่ โอ้วิ่งไปไหนแล้วโอเคโอเคอยู่ตรงนั้นแหละ ดีแล้ว โอเค เมื่อกี้เห็นเหมือน โอ้นั่นไงคนเจ็บ อย่าเพิ่งตายเว้ยอย่าเพิ่งตาย หมอกำลังไปหมอกำลังไป ดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะมีคน ข้าศึก อยู่แถวๆนู้นอ่ะโอเค ไปแล้วเพื่อนโอเค โอ้ my god ปืนกลแฮะ ไม่น่าใช่ปืนกลเพราะว่าจะเป็นรีคอนเดอร์มากกว่า โอเค เราทำหน้าที่แบกอาวุธนี้ได้นะครับ แต่ว่า แบกอาวุธให้เพื่อน แต่ว่าเราจะไม่ถือปืนเพราะว่า โอ้ เอาแต่ว่าเกมนี้มันถือ โอ้ไม่นะ เราเสียโมเมนตัม ในการโจมตีแล้วเอ้ยคนโจมตี เราไม่ได้โจมตีครับ ตอนนี้เรากลายเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับกับข้าศึกแทน โอเคละ โอ้ย bug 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 เอา bug เออ bug bug อะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ยไปอ๋อต้องนั่งปืนก่อนผมต้องนั่งปืนก่อนให้ได้ มันจะหายไงเนี่ย อ๋อ อ๋อบักอ๋อบักแป๊บนึงนะครับเราต้องได้รีตัวเลยอะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง นี่เรามาเปลี่ยนเครื่องแบบทหารเราเลยฮะ ไม่เห็นเท่ บอกเลยไม่เท่อะผมไม่ชอบผมไม่ โอ้มีแค่สองอันแล้ว เอาหมวกนี้ก็ได้ โอเค อุ้ยเพื่อนตายไปแล้ว ทำไมไม่มีหมวกขาวอ่ะหมวกขาวของแพทย์น่าจะดีกว่าเยอะ น่าจะชอบ โอ้ โอ้ย damage แรงจริงๆเลยไอ้พวกมานี่สิ เราจะไปลงตรงนั้นเลยนะไม่รู้ว่าผมจะโอเคโอเค โอ้เจ็บแล้ว โอ้โหเขายิงรัวเขายิงรัวตาย จบเหตุแล้ว แค่วิ่งวิ่งวิ่ง เห็นยังไงเจอแล้วเจอแล้วผมเจอเขาแล้ว นั่นใช่คนที่โดนยิงเลือดน้อยๆเมื่อกี้ไหมอ่ะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมโอ้ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ ระวังเพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนระวังไว้เพื่อนระวังไว้ ไปก่อนผมไปก่อนตอนนี้โอ้ว้าว ว้าวนั่นมันศพโอ้ใช่จริงด้วย โอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยกันจังฮะ เฮ้ยหมออยู่นี่หมออยู่นี่ หมออยู่นี่ไปไหนไปไหนอย่าเพิ่ง ขึ้นมา โอ้ย โอ้ยหมอตกโอ้ยโอ เคขึ้นไปก่อน โอเคไป เอ๊ะไม่มีใครบาดเจ็บเลยใช่ไหมโอเคผมว่า ไม่น่ามีแล้วมั้งด้านหน้าแนวหน้าโอ้โหเราต้องกลับไปเราต้องกลับไป ไม่งั้นเราซิ่งไงแกแน่ โอเค และสุดยอดโอเคฮะ <coughs> เสียไปไรโอเค โอ้โอ้มีคนเจ็บอยู่นั้นขัด ไม่อาจจะตายใช่ไหม โอเคเออไม่ใช่ นั่นไม่ใช่คนเดิมนี่ เอ๊ะหรือไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ โอเคแต่เป็น rifleman โอเคหมอมาแล้วโอเคไปโอ้ยปาระเบิดสิตัวเองทำไมเราปะโถ เห็นละขึ้นไปโอ้มีแพทย์สองคนแล้วสุดยอด ยอดไปเลย โอเคไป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  มีอ๋อหมออีกคนนึงหายไปไหนอะอย่าบอกว่าตายไปแล้วยังหรอกมั้ง เออเอออ๋อขึ้นไม่ได้อีกเออ โอ้ยขึ้นไม่ได้ อึบ อึบโอ้ขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นไงเนี่ยอ๋อทางนู้นทางนู้นเนี่ยได้ละโอเค เอ้ยปืนกลปืนกล ปืนกลสนามโอ้ว้าว ปืนกลสนามยิงไม้ไม่อยู่โอ้ เอ้ย มีใครบาดเจ็บไหมนะ แต่ว่าผมว่าผมอยากได้พลั่วสักหน่อย ผมไม่ได้จะมาฟันใครนะ ผมแค่จะ มาขุดให้เป็นร่องที่พักของผมอะ เป็นหลุมพัก สนาม หลุมเพาะใช่ หลุมเพาะของผมอะ เอาไงดีอะ โอ้ my god นั่น เฮ้ย รอดได้ไงน่ะ เฮ้ย รอดด้วย อ๋อ นายขุดดินเหรอ โอ้ ยังไม่มีใครตายเลย โอเค ยังไม่มีใครบาดเจ็บครับตอนนี้แพทย์สนามอย่างเราก็สบายๆครับ เดี๋ยวรอตอน มีคนเจ็บเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผม มาเปลี่ยนเป็นหน่วย ทหารช่างนะครับ แล้วผมจะมาทำอะไรเหรอ โอ้ คือว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมต้องหาเครื่องอำนวยความสะดวกของตัวเอง ซึ่งผมจะทำการขุดตรงนี้แล้วกัน ขุดสิ อ๋อ โอเค แล้วก็รีตัว เกิดใหม่นะฮะ โอเค โอเคครับ หมอมาแล้วฮะ โอ้ เก็บของก่อนครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่เก็บของละ เดี๋ยวต้องเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราจะไม่ถือปืน ไม่ถืออาวุธอะไรทั้งนั้น แล้วเราจะมาเก็บของ อันนี้ถือว่าได้นะ มันเท่าเทียม โอเค ว่าแต่ เดี๋ยว หลุมผมล่ะ จำได้ว่าอยู่ห่างจากอันนี้ประมาณสัก โอ้ย โดนลวดหนาม อยู่ไหนนะ จำได้ว่าอยู่แถวๆนี้ เอ้ย นี่ไง เจอละ นี่ครับ นี่ หลุมของผม โอเค เดี๋ยวจะเก็บไว้อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอเวลาที่มีคนบาดเจ็บ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ตรงนี้รอ เดี๋ยวหมอยังไม่ลงเขตตรงนี้ รอก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมเห็นว่าโมเมนตัมของฝ่ายเราที่ได้บุกนี่มันสูงมากครับเนี่ย 2 ต่อ 1 เมื่อกี้นี่ 5 ต่อ 1 เลยนะ นี่ 2 ต่อ 2 แล้ว เดี๋ยวผมจะไปบุกช่วยเขานะครับ ไม่ได้ยิงนะ ไปยึดฐานช่วยเฉยๆ เห็นไหมครับ เขาอันนั้นได้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปยึดช่วยนะฮะ <coughs> โอเค ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มลงเขตไปกันแล้วครับ โอ้นั่นไงนั่นไงฝรั่งเศสฝรั่งเศส โอ้ย ติด ตกหลุมอีก อู้ เจ็บหนึ่งครับ ตอนนี้ ตายไปแล้วนะ เจ็บแล้วก็ตายไปแล้ว โอเคเขายิงเขายิงเขายิงอันนั้นฝ่ายเรา โอ้ไม่ได้ฮะไม่ได้บุก โอ้วิ่งกลับทันไหมเนี่ย โอ้ยอยู่อย่างไกลอ่ะเขาวิ่งกลับทันไหมนะ <coughs> โอ้โหไม่น่าทันนะครับในตรงนี้ โอ้โหอยากมาวูมาไกลมากเลย ไม่ทันแฮะไม่ทันจริงๆด้วย โอเคทัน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  ว้าว โอเคละ การตั้งรับของฝ่ายเยอรมันอย่างพวกเราครับต้องตั้งรับให้เหนียวแน่นมากที่สุดแต่ไม่ใช่เล่นเป็นประเทศแล้วนะครับ มีอังกฤษไปแล้ว อันนี้คือเยอรมัน โอเค โอเคละสร้างไปเพื่อน โอเคครับยังไม่เห็นมีใครเจ็บเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวละ โอ้ยังขอคนสุดท้ายก่อนนะ โอ้เจ็บกันน้อยมากเลยครับเนี่ย เพราะว่าโซนนั้นไม่เจ็บใส่นั่นไงโอเค ไม่สนใจละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับนี่ก็เป็นไงเห็นไงกันบ้างครับกับหน่วยแพทย์ ที่ผมเล่นนะครับ ก็อยากให้เล่นชาติไหนก่อนก็ เม้นมานะครับ ชาติที่ผมอยากเล่นก่อนนี่ก็คือฮังการีนะครับเพราะว่าชาติฮังการีออสเตรียนฮังการีเนี่ยมันเป็นชาติที่หาเล่นยากครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย